สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยยามเย็นนะคะ วันนี้ดิฉันสวดมนต์เย็นเสร็จแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับลูกๆนะคะ อยู่กับแมวนะคะ ทุกคนมีชิโร่นะคะ สกาย แล้วก็ไทเกอร์ แล้วก็พิงกี้นะคะ วันนี้อยู่กับแมวนะคะ เพื่อนๆคะ ไปถือศีลกลับมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้กับแมวนะคะ เพราะว่าจิตใจของเราได้เข้มแข็งขึ้น แล้วก็เข้าถึงธรรมะอย่างลึกซึ้งขึ้นมาอีกนะคะ ทุกคนคะ การที่เราไปถือศีลได้อะไรหลายๆอย่างนะคะ นอกจากว่าจะได้ศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ยังได้จิตใจที่เข้มแข็งขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้ทำบุญใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้คุณครูบาอาจารย์ ให้บิดามารดาของเรา ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมไปถึงให้บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้ว รวมไปถึงลูกสาวของดิฉันที่เสียไปนะคะ ก็คือได้อุทิศบุญให้เขา รู้สึกว่าเราดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมาก จิตใจเข้มแข็งขึ้นมาก แล้วก็ไปที่วัด ได้ทำกิจกรรม ได้สวดมนต์ ทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็น ธรรมะต่างๆที่พระอาจารย์ท่านสอนนะคะ ก็ให้เราระลึกถึงเนาะว่า คนเราเนี่ยเกิดมาก็ต้องจากโลกนี้ไปทุกคนไม่ว่าช้าหรือเร็วนะคะ ก็ได้ไปสวดมนต์แล้วก็ภาวนาทำให้จิตใจของเรานี่ดีขึ้น ไปวัดได้อะไรบ้างคะ นอกจากจะไปทำวัดแล้วก็ได้หนังสือไหว้พระมานะคะ ทุกคนได้เยอะมากนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ได้ไปฟังเทศน์ของพระอาจารย์สุชาตินะคะ ท่านจะเทศน์สอนทุกวันวันพระนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีญาติโยมกัลยาณมิตรทุกคนเนี่ยไปฟังกันเยอะมากมายนะคะ ก็จะได้ทั้งธรรมะที่จะสามารถนำมาใช้ในชีวิตของเราได้นะคะ รวมไปถึงคนที่มีความสงสัยว่าการทำบุญเป็นยังไง ข้อนี้อะไรที่เราไม่เข้าใจในเรื่องของธรรมะนะคะ พระอาจารย์สุชาติท่านก็จะตอบคำถามให้นะคะ เราสามารถถามเข้าไปได้นะคะ ว่าเรามีความสงสัยตรงนี้ ทำบุญแบบนี้แล้วได้บุญไหม ทำบาปแบบนี้ไปทำบุญแบบนี้จะดีไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ท่านก็จะให้คำตอบนะคะ ปรากฏว่ากลับมาก็ดิฉันเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาก จิตใจ จิตใจของเรา คือไม่อ่อนแอนะคะ ไม่อ่อนแอเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ได้หนังสือธรรมะมาสวดมนต์ประจำวันนี้ค่ะ เล่มเล็กแบบนี้ก็ได้มานะคะ อันนี้ก็เป็นสมาธิในพระพุทธศาสนาเล่มเล็กแบบนี้ค่ะ อันนี้เล่มก่อนเล่มไตรสิกขาที่ฉันยังติดค้างไว้นะคะ เพื่อนๆยังอ่านไม่จบนะคะ วันนี้ก็ยังจะไม่ได้อ่านนะคะเนาะ ก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ได้เล่มนี้มาอีก2เล่มนี่ค่ะ ธาตุรู้ความจริงแห่งธรรมชาติที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ นี่ค่ะ ทุกคนเราก็จะแบบศึกษาธรรมะไปเรื่อยๆนะคะ อ่านไปเรื่อยๆ อ่านไปเรื่อยๆ เป็นแบบ เขาเรียกว่าศึกษาธรรมะ เพื่อเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ว่า เรามีความทุกข์แบบนี้เราจะ ทำอย่างไรเราถึงจะหลุดพ้นใช่ไหมคะ จากความเศร้าเสียใจหรือความทุกข์ใจของเรานี่นะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ในการสูญเสีย นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ อย่างดวงจิตดวงใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมี ความรู้ให้เราได้นำมาใช้ในชีวิตของเรา อันนี้ด้านหลังก็จะเขียนว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าสดๆร้อนๆทุกขณะเป็นปัจจุบัน ธรรม เป็นปัจจุบันธรรมะทุกเวลาเป็นอากาลิโกนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะธรรมะสดๆร้อนๆก็คือ พระอาจารย์สุชาติอภิชาโต วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะมี คำที่ คำสอนแล้วก็ ที่ท่านเทศนะคะ ก็จะมีอยู่ในนี้นะคะ เรื่องต่างๆมากมายเลยนะคะ เป็นข้อๆนะคะ วัด สังสารวัฏหรือวัฏสงสารนี่นะคะ การเวียนว่ายตายเกิดไตรภพเป็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกของจิตใจหรือดวงวิญญาณที่ยังมีกิเลสตัณหา นี่แหละค่ะทุกคน เราต้องพอว่างปุ๊บเราก็จะนั่งอ่านนะคะดิฉันก็จะมานั่งอ่านกับเพื่อนๆนะคะ นั่งอ่านกับเพื่อนๆวันละนิดละน้อยนะคะ เราจะได้แบบซึมซับเข้ามา ในจิตในใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธรรมะก็จะช่วยรักษาจิตใจ ของเราให้เข้มแข็งแล้วก็ให้สามารถใช้ชีวิต อยู่ต่อไปในโลกนี้ได้นะคะ โดยที่ ไม่ต้องยึดติดอะไรในโลกนี้นะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ ก็มาคุยกับเพื่อนๆนิดหน่อยนะคะ เล่มนี้ก็เป็นเรื่องของไตรสิกขาเราก็อ่านค้างไว้ วันนั้นดิฉันลืมว่าอ่านถึงไหนนะเนี่ยทุกคน ยังมีอีกหลายหน้าเลยนะคะ จิตพร้อมปัญญาเกิดปัญหาก็แก้ได้ อันนี้ยังไม่ได้อ่าน ธรรมะจิ๊กซอว์นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องมาเริ่มอ่านกันต่อนะคะ วันนั้นเรียนไปถึงไหนอ๋อนี่ไงคะดิฉันพับไว้ตรงนี้ค่ะทุกคนดิฉันลืมมันหลุดออกไป <laughs> นี่ค่ะหลุดออกไป อันนี้ผู้ที่มีชีวิตปกติสุขอ่านไปแล้ว อันนี้อ่านไปแล้ว นี่นะคะทุกคนค่ะอ่านวันละนิด เราจะได้มี ธรรมะ ในใจนะคะเพื่อนๆคะได้นำมาใช้เนาะ อันนี้ข้อ3คือสมาธิ เรามาอ่านตรงนี้นิดนึงนะคะ ก่อนนอนวันละนิดนะคะเพื่อนๆทุกท่านคะ ข้อ3นะคะเรื่องสมาธิ นะคะอันนี้สมาธิ ไตรสิกขาเรามาดูอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะไตรสิกขาคือ อะไรนะคะ ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญานั่นเองนะคะทุกคนมา อ่านไปแล้วก็ลืมนะคะทุกคนเพราะว่า <laughs> ทุกคนธรรมะนี่ นะคะ ต้องอาศัยความเข้าใจด้วยนะคะแล้วก็ มันมีหลายหัวข้อนะคะเนาะเราก็ลืมได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านแล้วก็ศึกษาอยู่เรื่อยๆนะคะ เราจะทิ้งเลยไม่ได้นะคะเราเคยปฏิบัติเวลานี้สวดมนต์เวลานี้แล้วก็ศึกษาธรรมะเวลานี้ใช้เวลาวันละนิดละน้อยคือไม่ต้องอ่านเยอะเกินไปหรือว่าไม่ต้อง ใช้เวลาจนเยอะเกินไปนะคะแต่ว่าทำทุกวันทุกวันนี้เราก็จะ ทำให้เราเคยชินนะคะกับการที่วันไหนที่เราไม่ได้สวดมนต์หรือว่าไม่ได้อ่านธรรมะเหมือนเราจะเหมือนขาดอะไรไปในชีวิตแบบนี้นะคะทุกคนมาอ่านต่อกันข้อนี้เลยนะคะ เรื่องสมาธิ ขั้นฝึกฝนอบรมจิตให้พร้อมแก่การนำไปใช้ประโยชน์นะคะ พระท่านบอกว่าศีลอยู่ที่การประพฤติดีส่วนสมาธินั้นเลื่อนขึ้นมาอยู่ตรงที่จิตดีไม่ฟุ้งซ่าน เพื่อนๆเข้าใจไหมคะ ศีลอยู่ที่การประพฤติดีส่วนสมาธินั้นเลื่อนขึ้นมาอยู่ตรงที่จิตดีไม่ฟุ้งซ่าน นี่แหละค่ะคำนี้ไม่ฟุ้งซ่านบางทีจิตเรานี่ฟุ้งซ่านนะคะ และไม่เศร้าหมองพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ทางจิตและเจริญปัญญา หลวงพ่อท่านบอกแล้วก็มีเด็กผู้ชายก็บอกขอบคุณครับหลวงปู่ เด็กผู้หญิงบอกว่ากระจ่างแท้เลยค่ะ แมวกับหนูบอกว่าสาธุแล้วก็เมียวเมียวนะคะ แมวกับหนูนี่ ไม่ไปจากธรรมะเลยเขาจะอยู่คู่กันนะคะนี่ดิฉันก็อยู่ได้กับแมวนะคะทุกคน ทีนี้ก็มาถึงบทเรียนขั้นที่2คือการสามารถควบคุมจิตหรือการใช้จิตของเรานี้ บำเพ็ญหน้าที่ของมันให้เป็นประโยชน์ถึงที่สุดถ้าฟังดูดีๆท่านจะเข้าใจ ความแตกต่างกันระหว่างศีลกับสมาธิได้โดยง่าย ลำพังศีลอยู่ที่การประพฤติดีไม่ตำหนิ ลำพังศีลอยู่ที่การประพฤติดีไม่มีตำหนิ ส่วนสมาธินั้นเลื่อนขึ้นมาอยู่ตรงที่การมีจิตดี มีความประพฤติทางจิตดี ในศีลนั้นมีการประพฤติทางกายวาจา ในศีลนั้นมีการประพฤติทางกายทางวาจาที่แสดงออกทางภายนอกดี ครั้นมาถึงสมาธินี้มีการประพฤติในทางจิตดี คือไม่มีความผิด ไม่มีความเศร้าหมอง ไม่มีความฟุ้งซ่าน และอยู่ในสภาพที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้อบรมจิตฝึกฝนจิตได้ถึงที่สุด มีผลเกิดขึ้นเรียกว่าสมาธิแล้ว เนี่ยค่ะ มาพูดถึงเรื่อง ไม่มีความเศร้าหมอง ไม่มีความฟุ้งซ่าน คือ เมื่อ คนเราเกิดความสูญเสียหรือเกิดความเสียอกเสียใจนี่นะคะ ดิฉันเนี่ย ยกตัวอย่างนะคะ ดิฉันก็มีความเศร้าหมอง เศร้ามาก เสียใจมาก แล้วก็จิตฟุ้งซ่านมากนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาดีขึ้นมากแล้วนะคะ ช่วงที่ดิฉัน เสียลูกสาวใหม่ๆ ดิฉันนี่คือฟุ้งซ่านนะคะ ตอนนี้ จิตกำลังจะกลับมาเป็นปกติ เพราะว่าเราใช้ธรรมะ เป็นที่พึ่งที่สูงสุดนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมายึดเหนี่ยวจิตใจของเราได้นอกจากธรรมะนะคะ ทุกคน นี่คือเรื่องจริงค่ะ ที่ดิฉันเนี่ย เจอกับตัวของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตเรานี่ขาดธรรมะไม่ได้นะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา เรียกว่า ที่สุดท้ายและที่สูงสุดในชีวิตของคนเรานะคะ เมื่อเกิดความทุกข์ใจหรือว่าเกิดความเศร้าหมอง หรือเกิดความฟุ้งซ่านทางจิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะจะเป็น ที่สุดท้าย เป็นที่พึ่งสุดท้ายของจิตใจของเราได้ดีที่สุดค่ะเพื่อนๆ และสมาธิมีประโยชน์มาก จำเป็นแก่งานและบุคคลทุกประเภท ในส่วนที่เกี่ยวกับประโยชน์ทั่วๆไป ในทางโลก ท่านนักศึกษาทั้งหลายก็เคยได้ยินได้ฟังกันอยู่แล้วว่าสิ่งที่เรียกว่าสมาธินั้นเป็นของจำเป็นในทุกกรณี ไม่ว่าเราจะทำอะไร ถ้าไม่ทำด้วยจิตใจที่เป็นสมาธิแล้วย่อมไม่สำเร็จประโยชน์โดยทั่วๆไป ท่านจึงจัดสมาธิไว้ในลักษณะเป็นองค์ประกอบอันสำคัญองค์หนึ่งของบุคคลที่เรียกว่ามหาบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นมหาบุรุษทางโลกหรือทางธรรม ล้วนแต่จำเป็นจะต้องมีสมาธิเป็นคุณสมบัติประจำ ตัวทั้งนั้น แม้ที่สุดแต่จะเป็นเด็กๆนักเรียน ถ้าไม่มีจิตเป็นสมาธิแล้วจะคิดเลขได้อย่างไร หรือคนที่จะคิดนึกคำนวณสิ่งใดๆก็ตาม ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิแล้วจะคิดนึกอย่างไร แม้แต่ที่สุดแต่ละคนจะเล่นกีฬา แม้แต่คนจะยิงปืนหรืออะไรทำนองนั้น ก็ล้วนแต่ต้องอาศัยสมาธิทั้งนั้น มันจึงทำสิ่งนั้นๆสำเร็จไปได้ด้วยดี หากแต่ว่าสมาธิในทำนองนั้นเป็นสมาธิที่เป็นไปตามธรรมชาติ มันยังอยู่ในระดับอ่อนๆหรือต่ำๆ แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ดื่มเหล้าแล้วอีกคนหนึ่งนั่งสมาธินะคะ แล้วเขาก็บอกว่าคนที่นั่งสมาธิก็บอกว่า คือเมื่อก่อนเขาดื่มเหล้าตอนนี้เขาเลิกดื่มแล้วมานั่งสมาธินะคะ หันมาทำปฏิบัติธรรมนะคะ เมื่อก่อนสัมมาเลเทเมาไม่เป็นอันทำงาน พอมาฝึกสมาธิแล้ว จิตมีพลังในการทำงานทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ประมาทขาดสติเจริญสมาธิเกิดปัญญานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ข้างล่างเขียนบอกว่าไม่ประมาทขาดสติเจริญสมาธิเกิดปัญญา คือถ้าเรามีสมาธิเนี่ยเราก็สามารถ คือสติมาปัญญาเกิดนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนคะเนาะก็มาอ่านนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นธรรมะวันละนิด จิตของเราแจ่มใสจิตของเราจะได้ไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ทุกคนแล้วก็มาฟังธรรมะ ก็สวดมนต์จบไปแล้ววันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาศึกษาเรื่องธรรมะด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนศึกษาไว้เพื่อว่าเมื่อเราเกิดความทุกข์นี่นะคะ เมื่อเกิดวันหนึ่งเราเกิดความทุกข์ขึ้นมา เราจะได้มีสติพอเรามีสติเนี่ย เราก็จะสามารถประคองชีวิตของเราไปได้นะคะ เหมือนดิฉันยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะคะ วันที่ดิฉันเสียลูกคือสติดิฉันเนี่ยเขาเรียกว่าสติแตกนะคะ ทุกคนสติแตกคือดวงใจของแม่เนี่ยสลาย หัวใจสลายเลยนะคะ คือข้างในของเราเนี่ยไปหมดเลยนะคะ ทุกคนมันสลายไปหมดเลย แต่ว่าเพราะว่าเราศึกษาธรรมะมาตลอดนะคะ แล้วก็ทำให้เราเกิดสติขึ้นมาทันทีทันใดเวลานั้นเลยนะคะ ตั้งสติแล้วก็ได้ยินคำที่ลูกบอกไว้ว่าก่อนแม่จะไปอยู่ต่างประเทศนะทำเรื่องอะไรราวเรื่องราวต่างๆของหนูให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ คือที่หมายความว่าลูกบอกว่าให้ทำเรื่องที่เขาจะเดินทางไปต่างประเทศให้เรียบร้อยก่อนแม่ค่อยเดินทางไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ดึงสติของดิฉันขึ้นมาว่าต้องทำเพื่อลูกนะ เวลานี้แม่ต้องเข้มแข็งให้มาก ต้องเข้มแข็งที่สุด แม่จะเป็นอะไรไม่ได้ตอนนี้นะคะ ก็คือตอนนั้นก็คือดิฉันก็หมดแรงไปเลยนะคะ ทุกคนคือช็อกสติดิฉันอะแตกไปแล้วนะคะ ทุกคนถามว่าทุกวันนี้สติดิฉันยังครบถ้วนไหมไม่ครบถ้วนแต่พยายามประคองสติ แล้วก็ธรรมะเป็นที่พึ่งสุดท้ายทางใจนะคะ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของดิฉันไว้ เพราะว่าเมื่อ เมื่อตอนอายุ 30 ปีนะคะดิฉันก็บวชชีพราหมณ์นะคะ แล้วก็มีโอกาสก็จะไปบวชถือศีลเรื่อยๆมาเลยนะคะ บางครั้งก็พาลูกสาวไปด้วย พาน้องสาวไปด้วยนะคะ ก็จะถือศีลปฏิบัติธรรมอย่างนี้มาตลอด เนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างให้เพื่อนได้ฟังว่าวันหนึ่งที่เราเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติ ดิฉันก็คงจะอาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นบ้าบอหรือว่าอาจจะเส้นเลือดอะไรแตกอะไรไปแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเพราะมีสติดิฉันก็เลยประคองตัวอยู่ต่ออยู่รอดปลอดภัยมาได้อีก เพื่อจะได้มาสร้างบุญแล้วก็บอกบุญกับเพื่อนๆนะคะ เรื่องเกี่ยวกับธรรมะเรื่องเกี่ยวกับการรักษาศีลต่างๆนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ โมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้สวดมนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ